รองเท้าอนุรักษ์ธรรมชาติทำจากวัสดุรีไซเคิลสามารถช่วย save ต้นไม้บนโลกได้ 10 ต้น สวัสดีครับกลับมาพบกับnaitonmaiแก็ตเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวนี้ครับ นี่ Cariuma X Razer นะครับ เป็นรองเท้า sneaker นะครับที่มีคอนเซปต์ นะครับนี่ของ Razer นะครับ ตัว Snake ของเรานั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรนะครับ เอาละครับสำหรับเจ้าตัว Cariuma X Razer ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นอยู่ในซีรีส์ของ เขาเรียกอะไรอะอนุรักษ์นะครับ ธรรมชาตินะครับ ก็ เป็น product ของ Razer นะครับ ซึ่งไป collab กับตัว Cariuma นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์รองเท้าผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่เผอิญว่าของ Razer เนี่ยเขาทำ ขึ้นมานะครับอ่ะแกะกันดูเลยนะครับ เอ๊ะ อ๋อ นี่ นี่ครับ เปิดอย่างนี้ ป๊าบเขาให้ อ่ะ แกะกล่องมานะครับ นี่ เขามีนี่ฮะ นี่ ให้ดูนี่ครับ Cariuma นะครับ Good Looking นะครับ อ่ะ มีอะไรนะครับ อันดับแรกเลย นี่ ใบนะครับ ต้อนรับนะครับ เป็นธรรมเนียมของ Razer นั่นเองที่ก็จะมีใบตอบรับนะครับว่า เฮ้ย คุณซื้ออะไรมานะครับ อ่ะ มาดู ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรองเท้ามีใบประกาศนียบัตรนะครับ ว่าออกแบบเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวรุ่นนี้เนี่ยมี 2 แบบ 2 สีนะครับ ก็คือหุ้มข้อกับหุ้มส้นนะครับ ตัวที่ผมซื้อมานี่คือหุ้ม ส้นนะครับ หุ้มส้นสีขาวนะครับ ก็จะมีพื้นสีขาวอย่างนี้ดำนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำอีกตัวนะครับ แล้วก็เป็นหุ้มข้อนะครับ อ่ะ ก็มีน้อง นี่ เป็นสกรีนนะครับ สกรีนแบบสกรีนยางนะครับ นี่แล้วก็มียี่ห้อของเขานะครับ ตัวหมุดนะครับ เป็นสีดำแล้วก็มีตัวข้างบนนี้เป็นสีเขียวนะครับ อ่ะ มีเชือกนะครับ สีเขียวมาให้ ตัวนี้เนี่ยทำจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ จากที่ผมอ่านมานะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิล นี่เหมือนกันพลาสติกรีไซเคิลนะครับ มีเชือกรองเท้าให้2แบบคือสีขาวแล้วก็สีเขียวนี่นะครับ อ่ะ มีอะไรอีก ในกล่อง นี่แอลกอฮอล์นะครับ นี่อะไร นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ อ่ะใต้กล่องก็มีข้อความดังนี้นะครับนี่ อ่ะนี้เรามาดูในตัวของรองเท้ากันครับว่า ตัวรองเท้าเนี่ย มัน มี detail อะไรบ้างนะครับ อ่ะ นี่ก็มีป้าย Cariuma X Razer นะครับ นี่เขาบอกว่า 100% นะครับรองเท้าชนิดนี้คือผลิตจากวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดนะครับอ่ะ รองเท้าหัวมนนะครับเป็นผ้า เหมือนผ้ากันชงครับและมีสกรีน Razer ตรงนี้นะครับ อ่ะ วัสดุที่รองเท้าออกมา ตัวนี้ก็เป็นวัสดุรีไซเคิลเหมือนกันครับอ่ะดึงออกมา ปึ๊บปึ๊บ นะครับ อ่ะ ที่พื้นรองเท้าครับเป็นไม้ก๊อก นะครับเป็นพื้นไม้ก๊อกแล้วก็สลับกับ โฟมนะครับโฟมรีไซเคิลเหมือนกันสีเขียวแล้วก็เป็นไม้ก๊อกรีไซเคิลนะครับตัวพื้นตรงนี้นะครับ ค่อนข้าง smooth นะครับ เบอร์ที่ผมสั่งมานี่คือเบอร์ 11.5 US นะครับ นี่ นะครับสองข้างเหมือนกันไหมลองดูนะครับ นี่ครับเขาบอกว่าตัว พัสดุ วัสดุตรงนี้ที่หุ้มปลายเนี่ยก็เป็นวัสดุพลาสติกรีไซเคิลเช่นกันนะครับ โห ตัว รักษาทรงของเขานะครับ อ่ะแล้วต่อที่ส้นครับก็จะมีนี่ ตาของ Cariuma ครับ นี่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับเพิ่งเห็นพร้อมกันเลยนะครับพื้นนะครับพื้นเป็นยางนะครับ ค่อนข้าง มีความหนืดนะครับหนืดแล้วก็น่าจะติดพื้นดีเหมือนกันเดินเบิร์นพื้นเรียบๆน่าจะเอียดๆเลยครับ นี่ แกะกล่องดูข้างในกันไปแล้วนะครับนี่ก็มาให้ดูนี่ครับ อ่ะ โดยรวมนะครับรองเท้านะครับมีเชือกมาให้2เส้นคือติดรองเท้ามานี่คือสีขาวแล้วก็มีเชือกนะครับ รองเท้าสีเขียวสลับดำนี้สไตล์ของ Razer เลยนะครับซึ่งทำจากวัสดุรีไซเคิล 100% นะครับแล้วก็อ่ะ พื้นข้างในนะครับเป็นพื้นไม้ก๊อกนะครับไม้ก๊อกรีไซเคิลแล้วก็โฟมตรงนี้สีเขียวๆนี่เป็นโฟมนะครับ เป็นวัสดุรีไซเคิลอีกเช่นกันนะครับพื้นยางนะครับโหนี่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นยางรีไซเคิลนะครับ สีขาวจั๊วเลยขาวแบบขาวเลยอ่ะขาววงเลยอ่ะแล้วก็ มีความ ผมว่าน่าจะติดพื้นเลยเพราะว่ามันมีความเป็นยางนะครับ แล้วก็หนืดเดินในพื้นเรียบๆนะน่าจะยังเอียดอาร์ตเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ นี่ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมีรูปน้อง Snake นี่ของ Razer ที่เป็นตัว นี่ สองข้างนี้ มีข้างอย่างละสองข้างข้างนี้เป็นสกรีน Razer นะครับ การตัดเย็บก็ สวยครับ แล้วก็แน่นหนาดีนะครับ และที่สำคัญนี่ฮะรองเท้า ผมว่าอันนี้ทนแน่ๆ เพราะว่านอกจากมันไม่ได้แปะกาวอย่างเดียว มันมีการเย็บนะครับ เย็บตะเข็บด้วยนะครับ เย็บตะเข็บตรงนี้นะครับ ยางกับพื้นรองเท้าเนี่ย ผมว่า ทนแน่ๆนะครับ ใส่กันยาวๆนะครับ ใส่กันจนดำอ่ะผมว่า โอ้แต่ผมแบบเนื่องจากมันขาวมากเนี่ยผม <laughs> ว่า มันจะดำเร็วไหมเนี่ย นะครับ ใส่พื้นเนี่ยน่าจะดำนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็คอนเซปต์ของมันนะครับผมซื้อ ส่วนใหญ่ผมซื้อรองเท้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผมซื้อด้วยคอนเซปต์นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เขาเคลมว่าการซื้อรองเท้าคู่นี้1คู่นะครับ1คู่นะครับ คุณจะช่วยรักษาต้นไม้บนโลกได้10ต้นนั่นเองนะครับอ๋อนี่เป็นคอนเซปต์ของเขาแล้วก็ที่สำคัญ ผมชอบคอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งของยี่ห้อนี้นะครับในการทำซีรีส์ในการรักษาดูแลต้นไม้หรืออนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยคือยอดขายนะครับ ยอดขายเขาขายของมาเนี่ยขายของที่เป็นอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยให้คนซื้อเป็นที่ระลึกหรือให้คนช่วย อนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีเลเวลของมันนะครับว่าถ้า เรา ยอดขายของเขาถึงเท่าไหร่เนี่ยก็จะปลดล็อกในการทำสินค้าใหม่ๆออกมานั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าปลดล็อกที่เท่าไหร่กี่ล้านเหรียญนะครับแต่ผมรอครบ10ล้านเหรียญนะครับซึ่งจะมีเสื้อฮู้ดของ Razer ออกมานะครับก็ รอมาใส่กับรองเท้าคู่นี้นั่นเองนะครับก็ ใครอยากได้อยากโดนนะครับก็ หาตัวแทนจำหน่ายนะครับหรือคนที่จะนำเข้าสินค้าตัวนี้นะครับเข้ามาแต่เพราะว่าใน Razer ไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับแล้วก็เรื่องของรองเท้าเนี่ยเรื่องไซส์นี่เป็นเรื่องยากนะครับดังนั้นก็ต้องดูดีๆ ถ้าเช็คที่เบอร์เป็นมาตรฐานสากลนิดนึงว่าเท้าท่านเบอร์อะไรนะครับซื้อมาสั่งมาแล้วใส่ไม่ได้ก็ เหนื่อยนะครับเหนื่อยในการจะเคลมก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่ากว่าส่งมาส่งไปส่งกลับซื้อใหม่ก็ คู่นี้ สนนราคารวมส่งแล้วนะครับ อยู่ที่ 3,800 นิดๆ340 กว่าบาทประมาณนี้ครับรวมแล้วนะครับ อ่ะ ถ้ามีแก็ตเจ็ต เด็ดๆนะครับ หรือว่าคอนเซปต์ดีๆตัวไหนเนี่ย แล้วซื้อมาแกะให้ดูกันก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อเนี่ย ก็จะมาแกะให้ดูนะครับ หรือว่าอยากจะให้ซื้อตัวไหนมานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาครับยินดี ถ้ารู้ถ้ามีข้อมูลก็จะทำคลิปและซื้อมารีวิวให้กับทุกๆท่านดูนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกดถูกใจนะครับ คอมเมนต์มาสอบถามติชมกันนะครับ กับ naitonmai สวัสดีครับ